ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ เจอทางใหม่ อุ้มชมพู่แล้วหนีลงเขาโผล่โรงเรียน แม่ลุงเชื่อเป็นไปได้ ซ่อนเด็กในถ้ำ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม นายชัยพลวิภาลุงของชมพู่กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกอะไรตนตอนนี้ครบ เก้าสิบ วัน อะไรจะเกิดก็คงต้องออกมาแล้ว คนที่มาให้กำลังใจตอนนี้ก็มีทุกหน่วยงานแล้ว มีทุกระดับ ทุกอาชีพ ตนก็มีความหวังว่า หลังจากวันนี้ไปน่าจะมีแต่เรื่องที่ดีเกิดขึ้นกับครอบครัว ขณะที่นางสมพรหลาโพป้าของชมพู่กล่าวว่า ระยะเวลา เก้าสิบ วันที่ผ่านมาก็เหมือนทุกวัน ทุกอย่างต้องรอเจ้าหน้าที่ถึงความชัดเจน ตนยังยืนยันเหมือนเดิม คือขอให้มีความชัดเจนกับครอบครัวตนด้วย เพราะตนก็ต้องการความสบายใจ รวมทั้งตัวแม่ของน้องชมพู่ด้วย วันนี้ไม่ได้มีพิเศษอะไรไปมากกว่าวันอื่นๆกรณีตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่นำโดยพันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยแพทย์ที่ทำการชันสูตรศพน้องชมพู่คนแรกคือนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาล สารพระสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี เดินทางขึ้นภูเหล็กไฟ ไปยังจุดพบศพเพื่อวิเคราะห์สภาพพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์คือ ตลับเมตร และเครื่องมือวัดความลาดชันขึ้นไปด้วย จากนั้นทีมข่าวได้ปีนลงไปสำรวจใต้ถ้ำ ซึ่งปีนลงค่อนข้างจะยากลำบาก เพราะทางลงคับแคบ เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูงชัน ห้า เมตร ก้อนหินลื่นเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องมาหลายวัน เมื่อลงมาถึงด้านล่าง พบว่าปล่องถ้ำสามารถใช้พักอาศัยได้ ทีมข่าวใช้ตลับเมตรวัดขนาดถ้ำ ความสูง หนึ่ง เมตร ความกว้าง สอง เมตร ความยาว สิบห้า เมตร หลังจากนั้นจะไม่สามารถคลานต่อได้ เพราะปล่องถ้ำเริ่มแคบลง เหลือเพียง ห้าสิบ เซนติเมตร ทีมข่าวได้จำลองการได้ยินหากคนร้ายนำเด็กมาซ่อนไว้ในถ้ำดังกล่าวจริง แล้วเด็กร้องขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านที่ค้นหาจะได้ยินหรือไม่ โดยเริ่มการจำลองด้วยการให้ผู้สื่อข่าวปีนลงไปที่ความลึก ห้า เมตร เพื่อไปอยู่ในถ้ำด้านล่างแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วย จากนั้นให้ทีมงานอยู่ด้านบนคอยฟังเสียง ในระยะทางที่ใกล้ไกลต่างกัน โดยทิศทางที่ทดลองมีสองทิศทาง คือทิศหน้าถ้ำและทิศหลังถ้ำ จุดที่หนึ่ง ทีมงานยืนบริเวณปากถ้ำด้านบน อยู่ห่างจากปากถ้ำ ห้า เมตร ปรากฏว่าได้ยินเสียงเบาจับใจความได้ ส่วนผู้สื่อข่าวที่อยู่ด้านหลังได้ยินเสียงทีมงานเบาๆ จับใจความได้ จุดที่สองถัดไปทางด้านหน้าของถ้ำอยู่ห่างจากปากถ้ำสิบเมตรได้ยินเสียงเบากว่าจุดแรกพอจับใจความได้ส่วนผู้สื่อข่าวที่อยู่ด้านหลังได้ยินเสียงเบาแต่จับใจความไม่ได้ จุดที่สามอยู่ห่างจากปากถ้ำยี่สิบเมตรทีมงานได้ยินแว่วๆจับใจความไม่ได้ส่วนผู้สื่อข่าวที่อยู่ด้านหลังไม่ได้ยินเสียง ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายณภัสสรตะวันคำเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนถึงเรื่องเส้นทางที่พาทีมข่าวเดินจำลองขึ้นมายังถ้ำน้ำลอดเปิดเผยว่าเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางเลี่ยงจากเขาชาวบ้านจึงไม่ค่อยนิยมขึ้นส่วนความชันตอนขึ้นก็ไม่ได้แตกต่างกับเส้นทางปกติเจ้าหน้าที่เชื่อว่าหากเด็กถูกอุ้มมาที่ถ้ำน้ำลอดจริงคนร้ายน่าจะนำเด็กลงไปซ่อนภายในถ้ำด้านล่างเพราะลับตาคนประกอบกับความลึกห้าเมตรเด็กไม่สามารถขึ้นหรือลงเองได้ต้องมีคนรับส่งหรือนำขึ้นลงแต่หากทิ้งไว้ด้านบนอาจจะมีคนเห็นเพราะขณะนั้นป่าโล่งเตียนเนื่องจากเพิ่งเกิดไฟป่า หากเด็กถูกซ่อนในถ้ำแล้วร้องตะโกนขอความช่วยเหลือในรัศมีโดยรอบตั้งแต่สามสิบเมตรเป็นต้นไปจะไม่ได้ยินเสียงเพราะถ้ำเป็นที่อับ เสียงจะเล็ดลอดออกมาเฉพาะจุดที่มีรูซึ่งถ้ำน้ำลอดมีลักษณะทึบดังนั้นเสียงส่วนใหญ่จึงเล็ดลอดออกจากทางหน้าถ้ำ ส่วนเส้นทางที่คนร้ายใช้หนีไม่สามารถตอบได้เพราะขณะนั้นพื้นที่โล่งเตียนสามารถลงได้รอบทิศทางเมื่อถามถึงเส้นทางหลังโรงเรียนกกอกเจ้าที่กล่าวว่าเส้นทางดังกล่าวผู้ที่นิยมใช้คือชาวบ้านต่างพื้นที่ที่มาหาของป่าเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าเขตชุมชนหากเสื้อถูกทิ้งที่พื้นที่ธรรมดาในพื้นที่ที่มีแดดและฝนอย่างต่อเนื่องก็อาจจะเปลี่ยนสภาพได้แต่ถ้าหากถูกซ่อนอยู่ในถ้ำหรือใต้โขดหินที่น้ำหรือแดดไปไม่ถึงก็จะยังคงสภาพอยู่ได้ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายคล้ายเงินนามพรานประจำหมู่บ้านกกอกกล่าวถึงสาเหตุที่วิเคราะห์ว่าคนร้ายน่าจะนำเด็กไปพักหรือซ่อนไว้ที่ถ้ำน้ำลอดโดยระยะการมองเห็นหากเป็นช่วงที่ภูเขาโล่งเตียนถ้ายืนอยู่จุดที่สูงกว่าถ้ำน้ำลอดจะสามารถมองเห็นถ้ำได้ในระยะไม่เกินสามสิบเมตรแต่ขณะนี้หญ้าขึ้นรกบดบังทัศนวิสัยส่วนเส้นทางตรงแทงน้ำที่ทีมข่าวได้เดินขึ้นไปในวันนี้เป็นเส้นตรงที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้เพราะเป็นทางเลี่ยงภูเขาและหญ้าขึ้นรกซึ่งตอนที่ค้นหาน้องชมพู่ตอนนั้นยังไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กถูกอุ้ม จึงไม่มีใครไปหาตนก็ช่วยตามหาหลายวันแต่ไม่เคยผ่านถ้ำน้ำลอดเลย ทีมข่าวได้จำลองแบกกระสอบน้ำหนัก สิบสอง กิโลกรัมจากไร่มันสำปะหลังของนางจำลอง หลังบ้านน้องชมพู่ไปยังถ้ำน้ำลอด โดยขึ้นทางตรง เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านไม่นิยมขึ้น ซึ่งจุดสตาร์ทอยู่กลางไร่มันสำปะหลังของนางจำลอง ห่างจากบ้านชมพู่ หนึ่งร้อย เมตร ขึ้นภูทางตรง บริเวณแทงน้ำของหมู่บ้าน พร้อมทั้งจับเวลาการเดิน โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนคือนายณภัสสรตะวันคำเป็นผู้นำทางให้ โดยตั้งแต่กลางไร่มันจนถึงตีนภูทางเดินยังราบเรียบ ผู้สื่อข่าวยังแบกเดินได้สบาย เมื่อเดินต่อในระยะทาง สี่ร้อย เมตร ทางเป็นเนินสูงชัน สามสิบ องศา สลับโขดหิน มีหญ้าเพกขึ้นรกทั่วบริเวณ ผู้สื่อข่าวเกิดอาการหอบ เดินได้ช้าลงเนื่องจากสภาพอากาศวันนี้ร้อนอบอ้าว จึงต้องหยุดพัก ห้า นาที จากนั้นเดินต่อขึ้นไปอีก ห้าสิบ เมตร ทางสูงชัน สี่สิบ องศา เมื่อเดินต่อไปอีก สองร้อยห้าสิบ เมตร ก็ถึงที่พัก หนึ่งทางมีความชัน ห้าสิบ องศา โขดหินมากขึ้น ผู้สื่อข่าวเกิดอาการหอบ ปวดบ่าและปวดเอว จึงนั่งพัก ห้า นาที จากนั้นเดินต่ออีก สี่ร้อย เมตร ก็ถึงถ้ำน้ำลอด สภาพส่วนใหญ่เป็นพื้นราบไม่สูงชัน ผู้สื่อข่าวสามารถเดินได้ต่อ จากพักที่หนึ่งจนถึงถ้ำ สรุปการจำลองเดินขึ้นระยะทางจากจุดสตาร์ทไปถ้ำน้ำลอด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ทีมข่าวใช้เวลาเดิน สิบห้า นาที มีการพัก สอง ครั้ง ครั้งละ ห้า นาที รวมระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบห้า นาที จากนั้นผู้สื่อข่าวได้จับเวลาขาลงโดยกึ่งเดินสลับวิ่ง เส้นทางด้านหลังโรงเรียนกกอก สภาพพื้นที่มีหญ้าเพกขึ้นรกทั่วบริเวณ ทางค่อนข้างสูงชันกว่า ง่ายสำหรับการลงแต่ยากสำหรับการขึ้น ระยะทางจากถ้ำน้ำลอดถึงโรงเรียนกกอก หนึ่ง กิโลเมตร ทีมข่าวใช้เวลาเดิน แปด นาที อย่างไรก็ตาม ช่วงเดือนพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไป ขณะนั้นเส้นทางหลังโรงเรียนค่อนข้างจะโล่งเตียน เนื่องจากเพิ่งเกิดไฟป่าแต่ปัจจุบันเป็นฤดูฝนหญ้าจะขึ้นรก ไม่สามารถวิ่งต่อเนื่องได้ เมื่อเจอพื้นที่รกจะต้องเปลี่ยนเป็นการเดิน โดยหลักฐานที่เจ้าหน้าที่พบเจอใกล้กับโรงเรียนกกอก จังหวัดมุกดาหารในวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาได้แก่ ถุงขนม กล่องนมถั่วเหลือง และกล่องนมเปรี้ยว ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายไพรัตน์ เชื้อคนแข็งหรือพ่อน้องอาชิ ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ ซึ่งพ่อน้องอาชิได้เปิดเผยไทม์ไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมว่า ตนตื่นนอนตอนเช้า ทำธุระส่วนตัวเสร็จ ออกจากบ้านเวลา หกโมงเช้า ไปให้อาหารไก่ในสวนยาง แล้วก็กลับมากินข้าวที่บ้าน จากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขับรถกระบะไปยืมกระติกน้ำมันที่บ้านน้องชมพู่ จากนั้นตนขับรถไปที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครเพื่อซื้อน้ำมันและสังกะสี รวมถึงตัดผมหลังจากที่ซื้อน้ำมันและสังกะสีเสร็จแล้ว ก็เดินทางกลับบ้าน เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนำสังกะสีไปทำหลังคาเล้าไก่ที่สวนยาง จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆ ภรรยาหรือแม่น้องอาชิได้มาแจ้งข่าวว่าน้องชมพู่หายตัว ตนจึงขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาจากนั้นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ตนช่วยตามหาตั้งแต่ช่วงเช้า โดยขี่รถจักรยานยนต์ตามหาเถียงนาชาวบ้าน จากนั้นช่วงบ่ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเส้นทางเดิมไปจอดใกล้ๆ จุดพบแหวน แล้วเดินต่อไปถึงตีนภูกะโลนแล้วก็กลับ พ่อน้องอาชิยังกล่าวอีกว่า ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เพราะตนกับครอบครัวชมพู่รักใคร่และพึ่งพาอาศัยกันมาตลอด ไม่เคยมีปัญหากัน อีกทั้งในช่วงที่พบรถแบ็คโฮตำรวจก็เคยมาสอบปากคำตนแล้วสี่ครั้ง มีการสอบถามเรื่องไทม์ไลน์ ตรวจสอบโทรศัพท์ ซึ่งตนก็ให้ความร่วมมือและให้ข้อมูลไปตามที่ให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่กล่าวว่า กรณีมีคนตั้งสมมติฐานว่าน้องชมพู่โดนอุ้มไปทิ้งที่ถ้ำน้ำลอด และจัดฉากย้ายศพไปให้คนเจอ อะไรก็เป็นได้หมด เพราะไม่มีใครรู้เหตุการณ์จริงๆ ด้านนายชัยพลวิภาลุงของชมพู่กล่าวว่า ตนคิดว่าหากคนเดินขึ้นเขาทั่วไป ไม่ตั้งใจเดินตรงไปจุดนั้นก็จะไม่เจอเพราะถ้ำน้ำลอดตนก็ไม่เคยเห็นว่าอยู่ตรงไหน หากเรามองไปจากที่อยู่พื้นข้างล่าง ก็จะมองไปไม่เห็นถ้ำเพราะถ้ำส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ตามทางเดินประจำ ต้องเดินออกนอกเส้นทางหากจะมองเห็นก็แค่โขดหินใหญ่ๆ สามารถมองเห็นได้ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าใช่ถ้ำหรือไม่ หากไม่เข้าไปในถ้ำจะไม่มีทางรู้ว่าเป็นถ้ำ อย่างไรก็ตามเมื่อสรุปความคิดเห็นจากแหล่งข่าวทั้งหมดต่อคำถามที่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่คนร้ายจะอุ้มเด็กมาซ่อนไว้ที่ถ้ำน้ำลอดดังกล่าว แม่น้องชมพู่บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ ด้านลุงพลขอไม่ออกความคิดเห็นส่วนป้าแตนบอกว่าไม่มั่นใจ เพราะไม่เคยเห็นถ้ำ นายณภัสสรบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ และนายคล้ายบอกว่าเป็นไปได้ ทีมข่าวได้เดินทางไปหาหมอเข้ม หมอทำตาทิพย์กรณีภาพหินคล้ายรูปหน้าคน ซึ่งหมอเข้มเปิดเผยว่าจากการที่ตนได้ดู คิดว่ารูปดังกล่าวเหมือนหน้าคน หรืออาจจะเหมือนลิง ซึ่งตนมองว่าอาจจะไม่ใช่วิญญาณของน้องชมพู่ดูเหมือนหินธรรมดาทั่วไป ตามธรรมชาติ หลังจากนั้นหมอเข้มได้หลับตาลงครู่หนึ่ง และสั่งให้กุมารสององค์ไปดู เป็นกุมารขาวและกุมารดำซึ่งบอกกับทีมข่าวว่า เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่แสดงภาพให้เห็นแบบนั้น ซึ่งการที่เจ้าที่ออกมาให้เห็นแบบนี้แปลว่าหมู่บ้านจะร้อนกว่านี้ ร้อนไปอีกสักระยะ ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน และกลับมาเป็นเหมือนเดิมยาก อะไรก็ตามทั้งสองฝ่ายจะได้ปะทะกันแล้ว ต่างคนมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนจะชนกันแล้ว ถ้าเป็นแก้วก็คือแก้วแตก และยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม